ครับโดนแล้วครับยังใหญ่ยังใหญ่ยังใหญ่
นี่ ถุงยางยังไงครับ <laughs> ต้องมาแรงครับต้องมาแรงหมึกกระดองครับท่านผู้ชมนายยุทธได้หมึกกระดองนะครับของมันอยู่ในน้ำของมันอยู่ในน้ำครับท่านผู้ชม ว้าว
เลย
ได้แล้วครับ ตัวเล็ก เล็กนับแต้มเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม
มุมเลย
<laughs>
ตัวนี้ต้องมุม
สดๆ
ตัวนี้ต้องมุม ไปเลย
<laughs> เฮ้ย
ตัวนี้ต้องมุมสิ
<laughs> เรือตกหมึกก็เข้าฝั่งนะครับ จับแล้วครับท่านผู้ชมค่ำมายิ่งจับดีนะครับอุ้ย <laughs> ยิ่งค่ำยิ่งจับดีนะครับ โอ้ โดนแล้วครับนายุทธโดนอีกแล้ว <laughs> มา จับดีแต่ว่า
ดูเทคนิคเลย
โอ้แต่กลัวแต่คลิปใหญ่ดีแต่ว่า
ฮะ
คลิปอยู่ไส
ที่อยู่ในถังมีคนเหลือง มันมีสองกองอันหนึ่งหน่อยอันหนึ่งไงพูดถังพูด
ฮะ หมึกกระดองครับท่านผู้ชมนายุทธได้หมึกกระดองนะครับ
ลงน้ำเนี่ยผม
เออ ขาติด ยังล่ะ อ๋อกึ่งเลย กึ่งนะครับท่านผู้ชมกระดองครับท่านผู้ชม กระดองตรงไหนวะ <laughs> เอาเลย คือ ว้าวได้ครับท่านผู้ชม พอได้กินนะครับตัวเล็กอยู่นะครับหมึกสาย หมึกสายครับท่านผู้ชม ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ เราก็กินข้าว ต้มมาม่าใส่ปลาหมึกที่เราตกได้นะครับ เป็นไงครับ สดๆจากทะเลเลยครับ กินกับน้ำชานะครับท่านผู้ชม น้ำชาเย็นๆ จะได้หายเหนื่อยนะครับ
เย็นตั้งไหน
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้า เกาหลีตียังนาดินมาเสียนาน เกาหลีตีนาดินมานะ
เอาต้อมที่เหลือเนี่ย
กองเหยื่อ
มีแต่กล่องลอก
อาการเป็นยังไง
อาการมันเป็นยังไง
มาแล้วครับท่านผู้ชมสายใครไม่รู้ <laughs> โอ้ย
เนื้อปลาสุกริโออย่างดี
<laughs> เมื่อคืนได้ตัวนึงนะครับหมึกสายนะครับก่อนจะเข้านอนนะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ตัวสวยครับเนี่ยครับ หมึกสาย หายากนะครับเนี่ย
โอ้หินโคตรหินเลย
คือเหมือนกัน <laughs> ได้แล้วครับท่านผู้ชม
เอาบ่แม่นว่าเขาบ่ออนเด้
ได้แล้วครับ
ผมบ่มีเน็ตบ่ได้
สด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 
เปิดเน็ตก่อน
อึบ อึบ นี่มันต้องตึกจังซี่
ให้มันได้น้ำมูเนี่ยแยกขาดทุกกองแล้ว
<laughs> มา ตึก ของมันอยู่ในน้ำครับ <laughs> ของมันอยู่ในน้ำครับท่านผู้ชม
วะ
แก่แล้วดิแล้วจะเป็น
โอเคโอเคไข่
อันเดียวมาแล้ว
หมดเลย ขึ้นขึ้นขึ้น
ของมันอยู่ในน้ำของมันอยู่ในน้ำครับท่านผู้ชม
เอาไปตัดจีสมตัวน้อยนี่วะ
<laughs> ของมันอยู่ในน้ำนะครับนะ มันไม่แน่ไม่นอน ต้มมาแรงครับต้มมาแรง <laughs>
เขาต้องไปยึดพื้นที่ไว้
<laughs>
ยึดขึ้นไว้
ต้มแมลงครับต้มแมลงเหลือ
เลยโซเตรียมแล้ว
<laughs> ตีไปข้างหน้ากราฟมันสิไหลประมาณทุนนั้นมาล่ะ
ลงนี่มา
ต้อมมาแล้วต้อม
ไปจมน้ำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วครับ
แต่ที่กันแล้ว
เอาแล้วครับนายยุทธโดนแล้วนะครับ โดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ
มันสู้ครับมันสู้
<laughs>
เปลือกหอยกระสูดิ ไป เปียกหอยกระสูดิ
อยู่เขากับสูดาวเหมือนกันเลยดิ
คือกัน ไม่ยังไงต้อม
เขาเนี่ยหรอ ตัวมือตัวนั้น
หมึกครับหมึก
เห็นปะ
ที่หลักใจเย็นแต่
ว้าว
มาเปิดมาต้อม
ชุคุมิหลุดไปแล้วครับ
ไป แผนกปลด
ไฟ
เออประมาณว่าอะไร
อ้าวต้องยึดพื้นที่ก่อน
เนี่ยไปหาเพื่อน
เห็น
จมเลยมั้ย
เอาใดมาเลยบอก
จมเลย
เออปิด
ติด หามเอ้ยโยเฮงหมดแล้ว
เอาหลุดไว้ หลุดแล้ว เพราะงั้นนี่เราอยากตกน้ำหมดนี้เราจะไปชูชีพวะ
อะไรครับท่านผู้ชมเนืดๆครับท่านผู้ชม
ถุงยาง
โอ้ยไม้เรีย
ถุงยางยังไงครับ <laughs> ต้มมาแรงครับต้มมาแรง โอ้โหชุกุมิ ต้มมาแรงครับต้มมาแรง
เดี๋ยวได้เลย
เอาให้มันคุ้มค่าเงี้ยบ่ขึ้นนะ
โอ้ยเมื่อเครื่องลั่นนะมันขึ้น <laughs> แต่ต่อยึดพื้นที่ ครับพี่
ยังมุมไรไม่ผิด
ยึดพื้นที่เฮ้า บอกซุ้มนั้นว่าไหม
ของแกได้เลย
เอาอีกแล้วครับ เอาอะไรครับโอ้โหหินสู้ครับ <laughs> หินสู้ครับท่านผู้ชม หินมันสู้ครับ สู้ครับมันสู้ มันสู้ครับ
อย่าเลย อย่าเลยนะ อย่าเลยนะ
<laughs> ต้องมาแรงนะครับต้องมาแรง เห็นกันนะครับเห็นกันนะครับ เราไม่โกหกกันนะครับ
บึ้ง ตัวคนเดียวกับคุณ
ปันเลียปันเลียปันเลีย
บ่ได้ตัวได้ดิ
เปิดตัวได้ดิของแท้เลย
เออบ่ได้
สี่แต้มแล้วนะครับ ตูดมันเหรอโย่ เฮ้ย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 
ระวังมันหลุดระวังมันหลุด
เฮ้ยเฮ้ย
มาว่ะ
ได้เสยได้เสย
ได้เสยว่ะ
โอ้โหโชว์กล้องหน่อยดิ
ของจริง
ดูกล้องหน่อยครับ
ใหญ่ยังใหญ่
นู่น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 กล้องอยู่นู่น
โดนนะครับโดนนะครับยังใหญ่ยังใหญ่ยังใหญ่ ตัวนี้ยังใหญ่อะ
ต้มก็ได้เหมือนกันครับท่านผู้ชม
ครับหมึกเริ่มมาแล้วครับน้ำเต้ามาขึ้นมาแล้วครับ
ว้าวกูมีครับท่านผู้ชม
กูมี
พอได้ผัดครับ
อุ้ย
นั่นนั่นนั่นฟ้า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 
กัดเลยเหรอ
โดนแล้วครับ หมึกมันอยู่นี่
ไปอยู่นู่นอีกแล้วเหรอ
ใช่
ผมเดินไปเดินมาที่ไหนแล้วเนี่ยเมื่อไหร่พ่อใหญ่นี่จะกลับบ้านได้ทีเนี่ย
ทำให้นี่กลับไปอาณาจักรห้องสีลายก็
จะได้หันซ้ายหันขวาได้เลย ปล่อยลำเลย
พี่ ย้ายที่ครับย้ายที่ หมายนี้ก็ได้อยู่6-7 ตัวนะครับท่านผู้ชม